สำนักกรรมาธิการ หนึ่ง สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ได้เสนอนวัตกรรมการบริการดิจิทัลเชิงสร้างสรรค์ โดยการพัฒนาระบบบริการข้อมูลการประชุมดิจิทัล เพื่อสนับสนุนและให้บริการข้อมูลการประชุม แก่คณะอนุกรรมาธิการอย่างครบถ้วน สะดวก รวดเร็ว โดยนำระบบคลาวด์และ ไลน์ Official Account หรือ ไลน์ โอ เอ มาประยุกต์ใช้ ด้วยการออกแบบ Rich Menu ให้ตรงความต้องการของผู้รับบริการ มีจำนวน หก เมนู ได้แก่ เอกสารชี้แจงงบประมาณ แบ่งเป็น แผนฟังก์ชันและแผนบูรณาการจังหวัดชายแดนภาคใต้ ลำดับการพิจารณาหน่วยงาน ผลการพิจารณางบประมาณ รายงานของคณะอนุกรรมาธิการ หลักเกณฑ์และแนวทางการพิจารณางบประมาณของคณะอนุกรรมาธิการด้านมั่นคง โดยได้ทำการเชื่อมโยงข้อมูลการประชุมที่จัดเก็บไว้ในระบบคลาวด์มายัง Rich Menu ตามหัวข้อต่างๆ ที่แชทรูมในระบบ ไลน์ โอ เอ อีกทั้งยังสามารถใช้ระบบ ไลน์ โอ เอ ในการให้บริการตอบประเด็นคำถามเกี่ยวกับการพิจารณางบประมาณ ของคณะอนุกรรมาธิการด้านมั่นคง ซึ่งนอกเหนือจากคอนเทนต์หรือหัวข้อที่แสดงบน Rich Menu พร้อมทั้งจัดการข้อมูลที่แสดงบนหน้าโปรไฟล์บัญชี ไลน์ เช่น การกำหนดเวลาในการให้บริการตอบข้อความ เพื่อให้ผู้รับบริการทราบถึงวิธีการให้บริการณขณะนั้น ว่าระบบอยู่ในช่วงเวลาตอบข้อความ ซึ่งหมายถึงตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบสองนาฬิกา และ สิบสามนาฬิกา ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที โดยให้บริการในรูปแบบตอบกลับด้วยข้อความอัตโนมัติก่อน จากนั้นเมื่อมีเจ้าหน้าที่มาประสานงานต่อ จะใช้การตอบกลับแบบทันที หรือนอกเวลาตอบข้อความ หมายถึง เวลาหลัง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป รวมทั้งวันหยุดเสาร์อาทิตย์และนักขัตฤกษ์ การพัฒนาระบบบริการข้อมูลการประชุมดิจิทัลนี้ ช่วยลดขั้นตอน กำลังคนและลดค่าใช้จ่าย ซึ่งเป็นต้นทุนในการใช้ทรัพยากรของหน่วยงานทั้งภายในและภายนอก เช่น กระดาษและพื้นที่จัดเก็บเอกสาร เป็นต้น รวมทั้งสามารถจัดเก็บข้อมูลได้อย่างเป็นระบบ สะดวกต่อการสืบค้นข้อมูล และสามารถรองรับภารกิจของคณะกรรมาธิการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้อย่างมีประสิทธิภาพ